สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับมาพบกับแบงค์เช่นเคยนะครับวันนี้แบงค์จะพามาชมรถ Eco Car บอกเลยว่าคันนี้นะถ้าเป็นรถประมาณ 3-4 ปีแล้วนะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Eco Car เลย มือหนึ่งแทบบอกว่าลูกค้าจองนะจองแบบว่าคือรถไม่พอขายครับแต่เรามาชมได้แล้วว่าเป็นไงบ้างครับพี่คันนี้นะนี่คือ Suzuki Swift ครับ Eco Car นะคันนี้รถปี 2017 นะครับผมปี 17 เครื่องยนต์นะพี่ 1,200 ซีซีนะคันนี้ ประหยัดน้ำมันมากครับพี่คันนี้นะบอกเลยกระจังหน้าดีไซน์นะครับนะยังโฉบเฉี่ยวนะ เป็นตะข่ายเลยแบรนด์ซูซูกิครับนี่เลยสเกิร์ตแต่งรอบคันครับสเกิร์ตแต่งรอบคันจากศูนย์ซูซูกิเลยนะแถมแม็กเลยนะมาดูแม็กครับผมแม็กนี่คือว่าเอาง่ายว่าเปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มนะเรียบร้อยในแม็กครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในว่าข้างในเป็นไงบ้างครับมาได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับคันนี้นะนี่ครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับไม่มีกุญแจขันนะเหยียบเบรกครับพี่เหยียบเบรกเปิดสตาร์ทได้เลยโอ้โหนี่เลยความใหม่เอี่ยมมากครับคันนี้นะผมบอกแล้วว่าคันนี้ทีเด็ดนะใครได้ไปคุ้มค่ามากเพราะคันนี้ผ่อนงวดถูกมากนะพี่เป็นอีโคคาร์ที่แบบว่าสภาพดีเอี่ยมมากนะนี่ครับ สามารถฟัง FM ใส่ CD ได้เลยนะครับพี่คันนี้เชื่อมต่อ USB ก็ได้นะครับผม ระบบแอร์ปรับเย็นสบายมากครับเชื่อมเลยเป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมบอกว่าพื้นที่นั่งก็คือว่านั่งแบบสบายๆปีใหม่ด้วยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กขนาดคู่เลยนะครับผมคันนี้แอร์แบ็กทั้งคนนั่งข้างแล้วก็คนขับนะครับปลอดภัยความคุ้มค่าแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังครับเป็นไงบ้างนะที่นั่งกว้างขวางไหมนะครับ ครับผมสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะด้านหลังครับจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์นะเห็นไหมสปอยเลอร์คือแต่งมาครบชุดเลยฟรีเลยคันนี้ปกติก็คือจะไม่มีนะแล้วด้านในครับพี่เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับนี่เลยพับเบาะได้นะครับใส่ของได้หมดเลยเห็นไหมพับเบาะได้เลย สบายสบายพับเข้าไปเลยพี่ใส่ของได้เยอะมากคันนี้นะผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมโอ้โห นี่ครับที่ปั๊มลมนะครับครบชุดเลยคันนี้นะชุดแต่งรอบคันไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะ รอบคันเลยครับซื้อไปคือจบเลยไม่ต้องแต่งอะไรอีกเลยนะคันนี้แถมเหมาะกับทุกวัยด้วยนะคันนี้ ทุกวัยเลยสภาพเดิมๆนะปีใหม่ด้วยปี 2017 นะมาฟังโปรโมชั่นกันนะว่าคันนี้โปรโมชั่นเราเป็นไงบ้างครับพี่มาเลยเลยครับ มาพี่มาฟังกันนะมาชมใกล้ๆกันหน่อยนะราคานะครับผมราคาคันนี้ขายที่ 399,000 บาทนะรถปี 2017 รถบ้านมือเดียวนะไม่ 70,000 โลคันนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษคันนี้นะโปรผมไม่เลยนะ 5,000 แลก 50,000 อ้าวช่วยดาวไปเลยพี่ 50,000 บาทเหลือเพียงแค่ 349,000 บาทผ่อนงวดแค่ 6,000 บาทตลอดสัญญาเป็นไงคุ้มไหมสุดยอดนะคันนี้ Suzuki Swift ปีใหม่ปี 17 ไมล์น้อยผ่อนแค่ 6,000 บาทตลอดสัญญาใครสนใจ Eco Car คันนี้นะลูกค้าติดต่อไปที่เบอร์ 094-526-024 หรือ @2car 2CR นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับอยากผ่อนงวดถูกและรถปีใหม่ผมให้เลยคันนี้นางฟ้านะครับจัดไปเลยครับพี่วันนี้แบงค์ขอกล่าวสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ